วัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับวันใหม่แล้วสัปดาห์ใหม่แล้วนะครับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนกันยานะครับยี่สิบเจ็ดนะครับคนเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดส่วนใหญ่นะครับหรือว่าบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่าอย่างหนึ่งครับคือเป็นคนที่พบเจออุปสรรคต่างๆนานานะครับหลากหลายอย่างมาก่อนวัยของคนอื่นเรียกว่าคนอื่นเขายังดีดลูกแก้วอยู่เลยนะครับยังเด็กๆอยู่นะครับแต่ว่าคนเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดส่วนใหญ่ ชีวิตมีหน้าที่ความรับผิดชอบหรือว่าเจอเรื่องราวอะไรหนักๆนะครับก่อนคนอื่นเขา พอสมควรนะครับ จริงๆผมทำเรื่องของ นิสัยใจคอรวมถึงเรื่องของคนเกิดในแต่ละวันที่นะครับทั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดไว้นะครับลองเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับเรียกว่าคนเกิดในวันที่ต่างๆนะครับโอเคมาเรื่องของ วันนี้ครับเรื่องของเลขมงคลก่อนนะครับเดี๋ยวลืมนะเลขกับสีก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับมีเลขสามนะครับเลขห้านะครับเลขเก้านะครับแล้วก็เลขศูนย์ครับสีที่ไม่ค่อยถูกเลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับคือเลขหนึ่งนะครับที่วันนี้ไม่ใช้เลี่ยงๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกนะครับมีดังนี้ฮะมีสีม่วงนะครับสีส้มนะครับสีชมพูนะครับที่ใช้ได้นะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำนะครับส่วนสีที่เลี่ยงๆที่ไม่ค่อยใช้กันนะครับคือสีแดงนะครับอืมแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ เอ่อเรื่องงามยามดีวันนี้เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับเข้าต้นสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดีมากเลยนะครับเริ่มเข้ารับตำแหน่งเริ่มรับงานเริ่มที่จะรับคนเริ่มที่จะเดินทางเริ่มที่สมัครงานเริ่มที่จะแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาที่หรือว่าเริ่มที่จะปัดฝุ่นโปรเจกต์ที่เราเคยทำเอากลับมาทำเริ่มที่จะหาเสื้อผ้าใหม่ๆใส่นะครับนี่คืออะไรที่มันเป็นการเริ่มต้นนะฮะ อะไรที่เราอยากเริ่มต้นนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับวันนี้ดีเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ ฝากนิดนึงนะในช่วงนี้นะครับท่านที่ เรียกว่า มันมีดาวการหลอกลวงเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเราระมัดระวังสัปดาห์นี้จะเชื่อใครหรือว่าจะต้องทำอะไรใครนะครับหรือว่าจะต้องตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับใครมาชักชวนทำอะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับมันมีดวงถูกหลอกถูกโกงนะครับเอาโดยรวมโดยรวมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ฟังหูไว้หูนะครับแล้วก็มีสตินั่นเองนะครับโอเคนะมาดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับสามราศีครับเริ่มวันนี้วันจันทร์นะครับเริ่มที่ราศีเมษครับ วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำกิจกรรมนะครับหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะครับถ้าหวังผลเรื่องการเงินวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เหมาะนะครับแล้วก็ประการต่อมาวันนี้เป็นวันที่เคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการแผนงานอะไรใหม่ๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆนะครับวันนี้ต้องยืดหยุ่นการทำงานนิดนึงเนื่องจากว่า หนึ่งนะครับเป็นการแก้ปัญหางาน สอง เป็นการปรับเปลี่ยนแผนงาน สาม เป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะฮะ สี่ หรืออย่างน้อยเขาเรียกว่าพบปะผู้คนกันนะครับการเดินทางระยะสั้นๆถ้าสมัยก่อนก็เรียกว่าการพบปะผู้คนอะไรมากหน้าหลายตายุคปัจจุบันมันใช้โซเชียลเป็นการพบปะแทนฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้หน้าจอเยอะเป็นพิเศษหน่อยแล้วก็มีการวางแผนอะไรบางอย่างใหม่ๆนะครับ โดยรวมวันนี้ก็ทำกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆนะครับ สำเร็จได้ด้วยดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์และเงินทองนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงวันนี้คือเรื่องของอารมณ์วันนี้ยังมีอารมณ์ที่แบบสวิงขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วก็มีอารมณ์เรียกว่ามีคนปั่นให้เราหงุดหงิดนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยครับเรื่องการเงินในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เหมาะกับการคุยเรื่องเงินแล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆหรือมีเงินเข้าอะไรก็ตามนะครับ โดยรวมนะครับเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยรายจ่ายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเรื่องของรายจ่ายหรือบิลค่านู่นค่านี่ค่าอะไรต่างๆนานาเพียบไปหมดเลยนะฮะและประการต่อมาครับเรื่องของความรักคนที่โสดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เอาไว้ก่อนต้องใช้ข้อเอาไว้ก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่าจะคุยอะไรกับใครนะครับในเชิงต้องการให้ความสัมพันธ์มันกระชั้นชิดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาไว้ก่อนเพราะว่า วันนี้ยังไม่เหมาะนะครับคุยวันนี้มันจะ ติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการเข้าใจผิดหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดนะครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่คุยทั่วๆไปทำงานเน้นเรื่องงานกับเน้นเรื่องเงินนะครับเรื่องความรักเอาไว้กลางๆมากกว่านะครับแต่ว่ายังสามารถใช้ไว้วาหรือคุยอะไรที่เราต้องการได้อยู่นะเรื่องทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่ร่างกายมันยังไม่ตื่นนะครับคือยังไม่ ขยับสักเท่าไหร่นะครับมันยังไฟมันคนราศีเมษจริงๆไฟแรงนะแต่ว่าวันนี้ จะเรียกว่าจุดติดอีกทีก็ช่วงบ่ายแก่ๆช่วงเย็นนะครับฉะนั้นช่วงเช้าๆจนถึงกลางวัน มันยังไม่ค่อยร่างกายยังไม่ค่อยฟื้นสักเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยอยากขยับสักเท่าไหร่ประมาณนี้มากกว่านะแล้วก็เรื่องของท่านที่เป็นสวนะครับผู้สูงวัยในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเป็นไข้นะครับตัวรุมๆรวมไปถึงเรื่องของ วิงเวียนศีรษะนะครับฉะนั้นวันนี้ทำอะไรช้าๆแล้วก็อย่ารีบลุกขึ้นนั่งยืนเดินนอนอะไรไวเกินนะครับจะช่วยได้เยอะฮะแล้วก็อย่างคือเรื่องของร้อนในด้วยนะครับนะโอเคนะต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะฮะในช่วงวันนี้ เป็นวันที่การทำกิจกรรมกิจการใดๆนะครับทำงานเชิงรุกได้นะครับในวันนี้นะครับพระจันทร์ยังทับจุดเกิด มันทำอะไรให้ช่วยก็เรียกว่าทำอะไรให้เราได้หลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยคือให้ข่าวดีนะครับกับสิ่งที่เรารอคอยอยู่อย่างที่สองครับ มันให้เราต้องเดินทางนะครับบางทีอาจจะมีเดินทางระยะสั้นหรือว่าใช้โซเชียลมากเป็นพิเศษนะครับอย่างที่สามนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อเรียกว่าใช้เงินหรือหมุนเงินนะครับแล้วก็ ข้อดีคือมันหมุนเงินได้แล้วก็มีเงินเข้านะครับหรืออย่างน้อยก็สามารถจะวางแผนเรื่องการเงินหรือว่าคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรมผลประโยชน์ต่างๆก็สำเร็จด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำงานเชิงรุกนะครับ อะไรที่เราต้องการอยากทำอะไรที่ต้องการปรับเปลี่ยนอะไรที่ต้องการที่จะให้ใครทำตามอย่างที่เราต้องการก็วันนี้ก็เหมาะนะฮะแล้วก็เรื่องของเอ่อเรียกว่า ความรักซะหน่อยนะครับคนที่โสดนะครับในวันนี้เป็นวันที่สามารถคุยเรื่องต่างๆได้นะครับจะเรียกว่าเหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญสำคัญก็ได้หรือว่าจะเข้าไปเชิงรุกแน่รุกอีกแล้วนะคือจะจีบก็ได้หรือว่าเรียกว่าคุณต้องการให้เขา รู้สึกดีอย่างไรนะครับวันนี้ก็คุยนะครับเปิดใจดีนะวันนี้นะครับหรือว่าคุยให้เขารู้ว่าโอเคเรารู้สึกอย่างไรประมาณนี้ได้นะครับรวมไปถึงครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้เป็นวันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีเป็นวันดวงเสริมกันและกันเหมาะกับการ เข้าหากันใกล้ชิดกันคุยเรื่องหรือปรึกษาหารือกันนะครับใช้ไว้วานให้ทำอะไรให้ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะและประการต่อมาครับในช่วงวันนี้เรื่องของ เอ่อเรียกว่า หัวหน้าอ่าต้องบอกนิดนึงนะครับวันนี้อาจจะมีใครที่มีหัวหน้ามีผู้บังคับบัญชานะครับ ท่านอาจจะปรับเปลี่ยนแผนงานหรือว่าใช้เวลาหรือว่าให้เราทำงานบางอย่างนะครับที่ เราอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่า อย่า อย่าบ่นห้ามบ่นนะเนื่องจากว่าหนึ่งครับมันมีคนจ้องจับผิดหรืออย่างหนึ่งคือมันมีคนที่คอยแทนเราได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าคนที่จ้องนะครับที่จะเล่นงานเรานะเพราะฉะนั้นอยู่ในที่ทำงานมันก็ยังมี มีศัตรูเหมือนกันนะครับทั้งแอบแฝงหรือว่าตัวเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าขัดใจนายนิดหนึ่งนะแล้วก็ต่อมาเรื่องของนี่เลยครับสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้คือวันที่ ร่างกายมันเป็นช่วงหนึ่งระวังเป็นหวัดสองระวังเรื่องของปวดท้องท้องเสียนะครับผมกำลังนึกถึงถ้าสมมติว่าทานอะไรที่แปลกๆปลอมๆหรือว่าอะไรที่มันไม่ค่อยถนัดหรือไม่คุ้นชินนะครับระวังท้องเสียประมาณนั้นมากกว่านะส่วนสวนะครับผู้สูงวัยในวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคล้ายๆกันเลยครับคือท้องเหมือนกันนะฮะจุกเสียดท้องระบบย่อยอาหารมีปัญหานะครับอาจจะเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหารหรือว่าก็ท้องผูกท้องเสียแล้วก็เรื่องของกรดแก๊สในกระเพาะเยอะฉะนั้นทานพวกแป้งพวกขนมปังอะไรเบาๆลงนิดหนึ่งจะช่วยได้เยอะนั่นเองนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศีเมถุนนะฮะในช่วงวันนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเจรจาการต่อรองประสบความสำเร็จดีขึ้นสองครับดวงเรื่องของการพูดคุยเรื่องการเงินนะครับมีข่าวดีข้อสามครับถ้า จะผัดผ่อนหนี้สินนะครับหรือว่าจะไปเร่งรัดหนี้สินหรือว่าจะไปกู้ยืมนะครับหรืออาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมการเงินนะครับวันนี้เหมาะนะครับเหมาะการจะเปิดบัญชีอะไรก็ได้นะ หรือจะไปปิดบัญชีก็ได้นะฮะเรียกว่าทำธุรกรรมทางการเงินดีนะครับและประการต่อมาครับในช่วงวันนี้เรียกว่าทำอะไรในเรื่องการงานนะครับต้องระมัดระวังคือหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆมีอยู่บ้างนะฮะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่อง การหลุดหลงลืมพยายามจดให้มากกว่าจำพยายามทำอะไรที่จำเป็นด่วนๆก่อนนะครับตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆในการทำงานวันนี้ครึ่งวันแรกอย่างน้อยขอให้ สปีดงานนะครับอะไรที่จำเป็นต้องทำรีบทำเพราะว่า งานมันเยอะหรือมันอย่างน้อยมันก็มี อะไรที่มันจะมาแทรกช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลตัวเนื้องานหรือว่างานหลักของเรานะครับแล้วก็ วันนี้ ระวังคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายนะครับถ้าเราต้องไปที่ทำงานวันนี้หรือว่าเดินทางวันนี้นะครับ คุณจะเจอคนที่เขาป่วยไข้ไม่สบายนะครับอาจจะเป็นโควิดอะไรก็ได้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นเราก็ต้องกังวลเราก็ต้องป้องกันดีๆด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักท่านที่โสดนะฮะมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกันวันนี้สนิทชิดเชื้อดีขึ้นนะครับมันวันนี้ดวงเสริมกันหรือว่าดวงต้องกันฉะนั้น คุณจะคุยอะไรใกล้ชิดสิ่งใดมันจะ เรียกให้คะแนนกับตัวเองนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็เรื่องของ ท่านที่มีคู่มีแฟนนะครับในวันนี้ดีมากเลยถ้าสมมติว่าคุณ จะช่วยเหลือเขานะครับหรือจะให้เขาช่วยอะไรก็ตามนะครับแฟนเรายังมีกำลังที่จะช่วยหรืออย่างน้อยก็มีไอเดียที่จะช่วยนะครับรวมไปถึงช่วงนี้วันนี้ด้วยนะครับดวงเสริมกันและกันฉะนั้นคนเกิดในราศีเมถุนใกล้ชิดกันดีนะครับแต่ดวงใช้เงินเยอะต้องระวังอย่างนะคือถ้าเงินเข้าปุ๊บ รายจ่ายมันรอปั๊บปั๊บแล้วก็รายจ่ายพิเศษพิเศษที่เราไม่ได้เตรียมมานะครับในช่วงสัปดาห์นี้มันจะเกิดเพราะฉะนั้น save เรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังระวังความดันนะครับใครเป็นความดันวันนี้ระวังความดันขึ้นอย่างที่สอง มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับร่างกายมันไม่ยังไม่ค่อยฟื้นสักเท่าไหร่หรือยังไม่ค่อยตื่นหรือยังไม่ค่อยอยากขยับเต็มที่สักเท่าไหร่ฉะนั้นวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับ ท่านที่เป็นอยู่ตำแหน่งสวนะครับสูงวัยนะครับในช่วงวันนี้มุมดาวการแก้ปัญหาอะไรต่างๆวันนี้ค่อนข้างดีนะครับแต่เราระวังเรื่องของการปวดศีรษะแล้วก็เรื่องของใครที่เป็นเบาหวานหรือเป็นเกี่ยวกับตับนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษระวังเรื่องของอาหารที่มีน้ำตาลมากนะครับในช่วงนี้เบาๆนิดนึงเลยแหละวันนี้นะครับโอเคมาดูในเรื่องของเสน่ห์คนราศีเมษนะครับในวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆนะครับวันแรกวันจันทร์แต่เน้นความเข้มนะครับและก็อย่างในคนราศีเมษนะครับเอ่อต้องเตือนก่อนว่า ถ้าสมมติว่าใครมากู้ยืมอะไรในช่วงสัปดาห์นี้ อาจจะไม่ได้คืนนะหรือว่าจะได้ไม่ครบนะครับคุณต้องพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าใครเข้ามานะถ้าเป็นคนที่เป็นผู้มีบุญคุณอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่เป็นไรครับก็ช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ เอ่ออย่างนึงนะครับกิจกรรมที่ทำในวันนี้ เรียกว่าทำงานเชิงรุกนะครับทำอะไรรีบๆทำเกี่ยวกับเรื่องเงินทองดีเป็นพิเศษนะครับต่อมาคนราศีพฤษภนะครับในช่วงวันนี้เรียกว่าเสน่ห์ของราศีพฤษภอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีสันสดใสเข้าไว้นะครับเน้นความสดใสเน้นความสว่างเน้นความ จะเรียกว่า มันจะให้แป๊ดๆมันก็คงจะยากนิดนึงนะจะให้แบบ พวกนี้ก็ได้ครับ ข้าวของเครื่องใช้วันนี้ที่เราจะต้องต้องนำไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เรียกว่าให้มันสีสันสดใสเข้าไว้นะครับวันนี้กิจกรรมอะไรต่างๆทำได้ด้วยดีนะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทำงานเชิงรุกหรือว่าสิ่งที่รอคอยหรือข่าวที่รอคอยนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์ทับจุดเกิดมันทำให้เติมพลังเรานะครับวันนี้ทำงานได้หลากหลายอย่างเน้นทำงานเชิงรุกแล้วก็ทำงานเยอะๆแล้วก็อยากทำอะไรให้มันสำเร็จรีบทำนะครับดวงยังส่งเสริมอยู่นะครับต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับเรื่องของ เสน่ห์ของราศีเมถุนในวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้ลายๆเน้นลายๆเข้าไว้นะครับ ลายบนลายขวางลายทางอะไรก็ได้ครับเอาตามสะดวกเลยนะครับเรียกว่าลายๆเข้าไว้แล้วก็วันนี้กลิ่นกายหอมนะครับ ก็เรียกว่ากายทิพย์นะคือกลิ่นกายหอมนะครับมันจะช่วยดึงดูดแล้วก็ทำให้มีเสน่ห์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้กิจกรรมการทำงานนะครับก็มีข่าวดีๆนะครับในการทำงานแล้วก็มีเรื่องของเงินทองด้วยเรื่องผลประโยชน์แล้วก็แต่ว่าข้อหนึ่งคือมันมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาหรือว่ามีอะไรที่ปุบปับฉับพลันหรือมีข่าวอะไรที่มันปุบปับฉับพลันนะครับต้องมีสติไว้ด้วยนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับรวมไปถึงเรื่องของ ใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะฮะขอให้นอนหลับฝันดีนะครับมีความสุขมากๆในการที่หลับแล้วก็ เรียกว่าตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับเป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์ที่ทำสิ่งใดมีความสุขทำสิ่งใดประสบความสำเร็จทำสิ่งใดตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับขอเป็นกำลังใจให้เสมอมาครับสวัสดีครับ